ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะครับ ไม่ว่าฝันของคุณจะเล็กหรือฝันของคุณจะใหญ่ แต่ถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้ วางแผนและลงมือทำผมเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงได้ครับ ผมอยากจะมาแนะนำแพลตฟอร์ม moomall ให้ทุกคนรู้จักนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะสร้างฝันของตัวเอง สามารถเข้ามาร่วมกับ moomall ได้ วิสัยทัศน์ของเราก็คือ ต้องการเป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็นช่องทางสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับผู้บริโภค โดยเปลี่ยนค่าการตลาดของสินค้าและบริการเป็นปันผลให้ผู้บริโภคผ่านการแนะนำ เพราะเราเชื่อว่าผู้บริโภคทุกคนคือผู้มีอิทธิพลต่อการซื้อมากที่สุด moomall คือ e-commerce แพลตฟอร์มที่นำเอาข้อดีของการทำตลาดแบบ Network Marketing มาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่สามารถสร้างรายได้ จากการจับจ่ายใช้สอย และแนะนำสินค้าและบริการให้กับคนรอบตัว ปัจจุบันธุรกิจ e-commerce ในประเทศไทยมีมูลค่าสูงถึง 1.3 ล้านล้านบาท และกำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และ moomall ก็ยังรวบรวมธุรกิจอีกหลากหลายมากมายเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราด้วย ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งมีมูลค่าตลาดถึง 4.4 แสนล้านบาท หรือจะเป็นธุรกิจสุขภาพความงาม ซึ่งมีมูลค่าถึง 3 แสนล้านบาทต่อปี ผมอยากจะยกกรณีศึกษาของบริษัทชื่อหยุนจีนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลอีคอมเมิร์ซในประเทศจีนที่ใช้การทำตลาดแบบ Network Marketing หรือการทำตลาดแบบเครือข่าย เปรียบเทียบกับบริษัทเครือข่ายอื่น ๆ ที่ก่อตั้งมาก่อนหน้าหยุนจีหลายปี แถมยังเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติอีกด้วย จะเห็นว่าหยุนจีนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 4 ปี ก็สามารถก้าวกระโดด และเติบโตขึ้นมาเทียบเท่ากับบริษัทเครือข่ายอันดับหนึ่งในประเทศจีน ถึงตรงนี้หลายคนคงอยากทราบใช่ไหมครับ ว่ากลไกของ moomall เป็นยังไงทำไมเราถึงสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้บริโภคได้ สินค้าและบริการทุกชนิด มีค่าการตลาด รวมอยู่ในค่าสินค้าที่ผู้บริโภคต้องจ่ายให้กับเจ้าของสินค้านั้น เจ้าของสินค้าก็นำค่าการตลาดนั้นไปจ่ายให้กับสื่อวิทยุโทรทัศน์ หรือที่เราเรียกว่า mass media เพื่อให้กระจายสื่อสารข้อมูลสินค้าให้คนวงกว้างรู้จัก และเมื่อเข้าถึงยุคโทรศัพท์มือถือ สื่อวิทยุโทรทัศน์แบบเก่าๆ ก็มีคนนิยมน้อยลง เพราะสื่อโซเชียลมีเดียบนมือถือ สามารถเข้าถึงคนได้บ่อยครั้งขึ้นและแม่นยำกว่า ด้วยต้นทุนค่าโฆษณาที่ต่ำกว่าสื่อโทรทัศน์ทำให้ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล โดยปีปีหนึ่งธุรกิจไทยจ่ายค่าการตลาดออนไลน์ให้กับ Facebook ถึงกว่า 5,000 ล้านบาท แต่ถามว่าผู้บริโภคที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือกันเกือบทุกคน จะสามารถนำค่าการตลาดเหล่านี้กลับมาได้อย่างไร คำตอบก็คือกลไกที่ moomall สร้างขึ้นนั่นเอง โดยเจ้าของสินค้าแบ่งค่าการตลาดมาให้กับ moomall เหมือนที่เคยจ่ายให้กับสื่อต่างชาติหรือสื่ออื่นๆ moomall จะเป็นตัวกลางในการแบ่งสรรค่าการตลาดกลับไปยังสมาชิกที่ช่วยแนะนำสินค้าหรือบริการให้กับคนรอบข้าง ตามแผนการจ่ายผลตอบแทนของเรา โดยสามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่มีอยู่ในมือทุกคนให้เป็นประโยชน์ ทุกคนสามารถเป็นสื่อได้ ผู้ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับ moomall และต้องการสร้างรายได้ เรามีชื่อเรียกว่า Pacer Pacer ในการวิ่งแข่งมาราธอนก็คือผู้นำวิ่งที่จะพาคนวิ่งเข้าสู่เส้นชัยตามเวลาที่กำหนด Pacer ของ moomall ก็คือผู้นำที่จะต้องฝึกฝน เรียนรู้และลงมือปฏิบัติ เพื่อนำพาทีมไปสู่เส้นชัย นั่นก็คือรายได้ที่ยั่งยืน แผนการจ่ายผลตอบแทนของ moomall มี 5 ข้อนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดของแผนรายได้หลายแบบเข้าด้วยกัน ซึ่ง Pacer ทุกคนควรเข้าใจเพื่อที่จะสามารถส่งต่อได้อย่างถูกต้อง เริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 นั่นก็คือ cashback หรือเงินคืนนะครับ โดยที่ข้อนี้จะได้ผลประโยชน์ทั้งตัว Pacer และผู้ซื้อสินค้าที่เราแนะนำเรียกได้ว่า win-win เลยทีเดียว เมื่อสมาชิกทั่วไปซื้อสินค้าจะเกิดคะแนนที่เราเรียกว่า MP ขึ้น 20% ของคะแนน MP ที่เกิดขึ้น จะกลายเป็นส่วนลดให้กับคนซื้อทันที และอีก 80% ของ MP ก็จะกลายเป็นคะแนนสะสมของ Pacer ผู้แนะนำสินค้านั้นๆให้กับผู้ซื้อ และถ้าสังเกตดีๆนะครับ สินค้าหลายตัวจะมีส่วนที่เป็น cashback หรือเงินคืนที่อยู่ในกรอบสีเหลือง ถ้าเราแชร์ลิงก์สินค้าหรือ sale page ของสินค้าตัวนั้นออกไป แล้วมีคนซื้อ Pacer จะได้รับเงินส่วนนั้นทันที เหมือนเป็นกำไรขายปลีกนั่นเอง หรือถ้า Pacer ซื้อสินค้านั้นเองจำนวนเงินในกรอบสีเหลืองก็จะกลายเป็นส่วนลดทันทีให้กับ Pacer ข้อที่ 2 joining bonus หรือโบนัสแนะนำ เมื่อ Pacer เริ่มสร้างทีมโดยการชักชวนคนเข้ามาร่วมจับจ่ายใน moomall Pacer จะสามารถเริ่มได้รับรายได้จากการแนะนำเลยนะครับ โดยคิดจากคะแนนของทีมแต่ละชั้น คูณกับเปอร์เซ็นต์โบนัสของชั้นนั้นๆ ซึ่งจะมีแพ็กเกจการรับรายได้ 3 แพ็กเกจด้วยกัน เมื่อสมาชิกทั่วไปซื้อสินค้าหรือบริการและสะสมคะแนนครบ 250 MP จะเปลี่ยนสถานะเป็น Pacer ซึ่งก็คือ Junior Pacer หรือ JP นั่นเอง สามารถรับรายได้ 1 ชั้นที่ 50% ของคะแนนชั้นที่ 1 เมื่อสะสมคะแนนครบ 500 MP โดยการสะสมคะแนนจะมาจากการแชร์ sale page เพื่อขายสินค้า หรือจะเป็นการซื้อสินค้าเองก็ได้นะครับ เราก็จะปรับแพ็กเกจเป็น Senior Pacer หรือว่า SP จะสามารถรับรายได้ได้ที่ 3 ชั้นที่ 10% ของคะแนนชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 และถ้าสะสมครบ 2,000 MP ก็จะปิดแพ็กเกจ Executive Pacer หรือ EP นะครับ จะสามารถรับรายได้จากทีมที่เราแนะนำตรงได้ถึง 5 ชั้น และเปอร์เซ็นต์ของชั้นที่ 4 และชั้นที่ 5 ก็อยู่ที่ 10%เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชวนคน 5 คน และแต่ละคนขยายทีมอีกชั้นละ 5 คนนะครับ และถ้าทุกคนในทีมสามารถปิดแพ็กเกจ EP ที่ 2,000 MP ถ้าเกิดเราเป็น JP เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 5,000 บาท ถ้าเป็น SP เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 35,000 บาท แต่ถ้าเราปิดแพ็กเกจ EP เราจะรับผลตอบแทนสูงถึง 785,000 บาท ต่างกันมากเลยนะครับ และนี่ก็คือผลของ Multiply Effect หรือพลังทวีคูณ ผมอยากเน้นนะครับว่าการสะสม MP ให้ครบ 2,000 MP เพื่อรักษาสิทธิ์การรับผลตอบแทน 5 ชั้นนั้นไม่ได้เป็นเรื่องยาก เพราะเราสามารถแชร์ sales page แนะนำสินค้าก็สามารถสะสม MP ได้เช่นเดียวกัน ข้อ 3 Connecting Bonus หรือโบนัสเชื่อมทีม ในการแนะนำเพื่อนๆเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับ moomall ยกตัวอย่างนาย Y กับนาย D นะครับ จะเห็นว่าแต่ละคนมีทีมที่ต้องรับผิดชอบของตัวเอง นั่นก็คือทีมที่ติดตัวของพวกเขา ในข้อนี้เราจะทำการเชื่อมทีมโดยกำหนดให้เป็นโครงสร้างแบบ 2 สายงาน ก็คือไม่ว่าทีมติดตัวของเราจะมีกี่คนนะครับ เราจะต้องนำทีมไปเชื่อมต่อกันใน 2 สายเท่านั้น เพื่อให้เกิดพลังในการสร้างทีม ซึ่งเมื่อเราเชื่อมทีมเข้าด้วยกันจะเกิดขา 2 ด้านนะครับ เราเรียกด้านที่มีคะแนนมากกว่าว่า power leg หรือขา power และด้านที่มีคะแนนน้อยกว่าว่า earning leg หรือว่าขารายได้ โดยโบนัสจะคำนวณจากคะแนนของขารายได้คูณกับ 34% ยกตัวอย่างเช่นถ้า power leg ของเรามีคะแนนสะสม 200,000 MP และ earning leg มี 20,000 MP เราจะนำคะแนน 20,000 MP ไปคูณกับ 34% ออกมาเป็น 6,800 บาท ซึ่งระบบจะคำนวณทุกวันนะครับ ดังนั้นถ้าทุกวันเรามีคะแนนในขา earning leg หรือขารายได้ที่ 20,000 คะแนน เราจะได้รับโบนัสที่ 24,000 บาทต่อเดือน โดยข้อนี้โบนัสสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ 1,550,400 บาทนะครับ ผมอยากเน้นในข้อนี้นะครับว่าทีมงานทุกคนที่นำมาเชื่อมต่อกันใน 2 สายงาน เปรียบเสมือนปอดของเราที่ต้องให้ความสำคัญทั้งสองด้าน ขาดปอดด้านใดด้านหนึ่งไป เราก็จะหายใจลำบาก ข้อที่ 4 managing bonus หรือโบนัสบริหารทีม ข้อนี้เราคิดโบนัสจากรายได้เชื่อมทีมของสมาชิกในทีมแนะนำตรงของเรา คูณกับเปอร์เซ็นต์ในแต่ละชั้น ชั้นที่ 1 ที่ 10% ชั้นที่ 2 ที่ 5% ชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 ที่ 2% และชั้นที่ 5 ที่ 1% นะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ขยันแนะนำเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในทีมของตัวเองมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถรับผลตอบแทนจากข้อนี้ได้มากเท่านั้น แต่มีเงื่อนไขในการรับผลตอบแทนในแต่ละชั้นนะครับ เพื่อให้ผลตอบแทนวิ่งไปยังคนที่ทำงานจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชวนคน 5 คน และแต่ละคนขยายทีมชั้นละ 5 คน เราจะมีทีมรวมทั้งหมดใน 5 ชั้น 3,900 กับอีก 5 คน ถ้าทุกคนในทีมของเรามีคะแนนขารายได้หรือ earning leg ในข้อ connecting bonus นะครับ ที่ 200,000 MP ต่อเดือน เราจะได้รับผลตอบแทนจากข้อนี้ถึง 264,000 บาท และข้อนี้เราก็มี Roll Up ด้วยนะครับ เพื่อให้ Pacer ได้ผลประโยชน์จากค่าการตลาดมากที่สุด และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือ Infinite Privilege หรือสิทธิ์ในการเปิดรหัสใหม่ได้ไม่จำกัด ซึ่งเป็นการปลดล็อกขีดจำกัดของการจ่ายผลตอบแทน โดยที่เราจะให้สิทธิ์กับ Pacer ที่ได้ตำแหน่งสูงสุด หรือ M20 นะครับ ก็คือ Global Ambassador and Chairman's Club หรือตัวย่อว่า GAC สามารถขอเปิดรหัสใหม่ในชื่อตัวเองได้อีก 2 รหัสนะครับ โดยที่จะวางไว้ด้านขวาสุดและซ้ายสุดของทีม ซึ่งการสามารถเปิดรหัสใหม่ได้นี้ นอกจากจะทำให้รายได้ไม่จำกัดแล้ว ยังเป็นการช่วยสนับสนุนทีมที่ร่วมสร้างด้วยกันมาทั้ง 2 ด้านอีกด้วย เยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะสรุปข้อดี 4 ข้อของ moomall ที่ทำให้เราแตกต่าง และสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับ Pacer ของเราได้ ข้อที่ 1 นะครับ moomall เป็น e-commerce platform ซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และจะมีความสำคัญมากๆในอนาคต บวกกับการทำตลาดแบบ Network Marketing เพื่อดึงค่าการตลาดกลับมายังผู้บริโภค และสามารถสร้างรายได้ให้กับ Pacer ข้อที่ 2 หลายคนคิดว่าการรักษายอดเป็นเรื่องยาก แต่ใน moomall นั้นไม่ยากเลยนะครับ เพราะ moomall สร้างเครื่องมือในการทำตลาดให้กับ Pacer โดยสามารถแชร์ลิงก์ sale page แนะนำสินค้าหรือบริการได้อย่างสะดวกสบาย ทำให้การสะสมคะแนนของ Pacer ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ข้อที่ 3 moomall ได้สร้าง Ecosystem ของสินค้าและบริการมากมาย ทั้งแบรนด์ดังที่เราคุ้นเคย และยังสนับสนุนผู้ประกอบการคนไทยให้มาร่วมขายกับเราด้วย ดังนั้น Pacer ของเราสามารถเลือกแนะนำสินค้าหรือบริการที่ตัวเองชื่นชอบ หรือตรงกับกลุ่มลูกค้าของตัวเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด และข้อที่ 4 แผนการจ่ายผลตอบแทนที่รวมเอาข้อดีของแผนต่างๆ ทำให้การสร้างรายได้ของ Pacer มีศักยภาพมากที่สุด และแน่นอนว่าถ้าคุณมีความสามารถ ถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้ วางแผนและลงมือทำอย่างถูกต้อง แม้ว่าจะเข้าร่วมกับ moomall ทีหลังคนอื่น ก็สามารถมีรายได้แซงคนเก่าได้ ได้ฟังข้อดี 4 ข้อนี้แล้วก็อย่ารอช้านะครับ เข้ามาร่วมกันสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่สามารถช่วยเศรษฐกิจไทย และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองได้อย่างยั่งยืน